สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน แม่นบ่ฮึสวัสดีกับดอกเห็ดเด้อค่ะเด้อ ทิ้งระยะเวลาไว้กะพ่อหูอยู่ว่ามีคนเขามาเอาไปแล้ว วันที่เท่าใด วันที่สิบห้า แม่นบ่ โอ้สิบสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดเด้อค่ะเด้อ เอ่อลองมายามเบิงเห็ด ทิ้งระยะเวลาไว้สามมื้อ แต่มีคนส่งข่าวแล้วว่ามีคนเอาไปหลายแห่ง มาพอแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิเหลือหลายปานใด ลุยเลย พักแอวพักแอวการหากบ บ่แน่คันมีแห้งก็สิไปหากบต่อค่ะพี่น้องจักสิเหลือหลายเหลือน้อย เห็ดไข่ขาวน้ำหมอกฝนลิ่นมื้อเช้าฝนลิ่นน้อยๆพอเปียกใบหญ้าแต่บ่พอเปียกอันนี้ดอก พอข้าง ใบใหม่ซื่อๆจริงอยากพ่อเฮ็ดบดนะ
สวัสดีครับ
ส
สวัสดีทุกทุกท่าน
สลาดใจโผดจังสีแหละ จังหวะ <laughs> ให้อันหนึ่งสิได้อันหนึ่ง เฮ้ยดอกงามๆสั่ง โอ้น้ำค้าง
อืม
หอมหอม อุ้ยจะแฉกงามค่ะ
ไข่ขาวครับ ดอกงาม
เห็ดไข่เขียว ไล่หมองไล่บอลก็ยังออก
ออกครับ
อยู่ ข้ามเขื่อนเกี่ยวให้ก็ออกคักคือ ดอกแตกละหัวโอ้ย
อันนี้ไข่เขียวครับ
เขียวโอ้ย บาด ดอกแข็งแข็ง บ่ได้เก็บไปเล่มโอ้ย ปาด มันฝนตกมาอีกนี่ฝนไอเห็ดสิยุบ ยุบแล้วสิล่อออกใหม่ ออกแบบว่า จังใดล่ะ ออกหันก็สิออกบ่เต็มที่ สิออกร้อนๆ สามดอก ระวังไก่เปียก เปียกกัน
มัน
ค่อยๆ
ระวังยากอยู่
อืม อืมข้างหน้า
อืม
อู้ ขาว อืม ค่อยๆยกค่อยๆ เอาของก็บ่เอามา นี่คันเก็บมือนี่เบิดก็เขาก็บ่ได้ออกอีกก็สิมีอยู่เหลือน้อยที่สุดก็สิรออีกพักหนึ่ง ไข่เขียวตัวนี้
ไข่เขียวครับ ไข่เขียวใหญ่เลยนี่
ปาด ปาด พี่มันไข่เขียว
อืมไปเพิ่นก่อนติ
พี่ก็
อืม
หันมาแล้วอุ้ยอย่าหันไว้หลาย อืม
มา
ยังหลงเหลือ ก็ต้องมีเหลือหูเหลือตาอะไรเฮ็ด เฮ็ดก็ต้องทาเจ้าของ คนเพิ่นที่มาเพิ่นที่เพิ่นมาได้เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นย่างบ่ทั่ว เพิ่นอันนี้
คนผู้เดียวย่างบ่ทั่วป่าดอกพี่น้อง
อืมแล้วได้
คนสิบคนก็ย่างบ่ทั่ว
ได้หลายแล้วได้หลายจนว่า โอ้ ยังบ่น้อยังบ่น้อย
ย้านเพิ่นเอาหมดก่อนติเนาะ
คิดนำอำลำอำลำ
บ่ย้านเห็ดมันหมด
เออก็มันเฮ็ดน้ำหมอกเนาะมันบ่แม่นเฮ็ดฤดูกาล ก็คิดนำอยู่ ของเครือโอ้ เปียกกันแข้ง
ไข่เขียวใหญ่ครับ
อืม มันมีกำลังใจอยู่ โอ้ย คุณเด้อที่ท่า เฮ็ดจ๋า โชคดีจังเลย โชคดี อืมหอมห่วยห่วย
อืม
เออสุดยอด มุตะหน่อยบ่
ไข่ขาว มา
ไข่เขียว
พอได้เก็บอยู่ครับพอได้เอาไปปนอยู่
นี่นี่ สงสัยนี่ไหม ไม่ใหม่เกี่ยวเกี่ยวเออเอาเก่าๆ พอได้ปนด้วย โอ้ยแม่ง ปาดขาใหญ่พี่อีกดอกบ้าน เออโอ้ยไม่รีบ
ไข่เขียว
อืม เขียวอึมครึมเลย งาม โอ้ยดอกใหญ่ไม่ได้เลย คือสามดอกเก็บไปแล้วดอกหนึ่ง
อืม
ปาดขาอย่างเจิดเถิด
อืม ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
อยู่ดุนๆเด้อ ปลาหยา
มีคนเข้ามานำอยู่พี่น้องหาคือคือว่าล่ะ
โอ้ย หญ้าข้าหญ้า ดอกมันแตก สาแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ต้องค่อย
ลุงตาแล้วว่าแล้วก็ได้อยู่ว่างั้น
ๆนะ ตาเราอยู่ทางใด
พูดแล้วหยังมาครับ
อืม ปาด ปาด ยังเด้อ ยังเด้อก่อนเด้อ เออเออเออน้ำถึงหัวมาสิ งามเลย หลีในตาอย่าง ให้มันโค้งเบิ่ง เบิ่ง
อืม ไข่เขียวด้วยนี่พี่น้อง
แมน ปาดได้อยู่เด้อค่ะ สีหอม ออกปั้น เฮ็ดนาเหล โอ้ย สุดยอด โอ้ สะอ่อน ปีนของสูง นี่คือของ เออ น้ำปักหัว โอ้ยว่าจะบ่เหลือกับมันอยู่ค่ะพี่น้อง ปลามันบ่ใหญ่ งามเลย เออสะอ่อนดิ อืม
ขาว
โอ้สุดยอดดอกแข็งๆ
สมบูรณ์แบบครับ
อันมาเมื่อวานได้หาบอีหลีค่ะพี่น้องบ่าววิทย์ชวนมาซะเจอบ่มา
คิดคนละอย่างคนละมุมเนาะ
แม่น โอ้ย
ก็
มาพี่ อุ้ยยุงอีพ่ออีแม่ยุง เรื่องนี้ก็ยุ่งเลย บาดมือ
ระวังมือเด้อ
บาดไปแล้วแหละ ฮะ อ้วน
ตูม ไข่เขียว ดอกเดียวเนาะ
อืม ทั้งดอกตูมทั้งดอกมัน โอ้ยเย็นที่มันยังแข็งอยู่ กระหลอก กระหลอก
เสือดอกตูม
นี่ดอกตูมต้นน้อยล้นหน่อยๆนี่แหละ
อืม
ตูม ดูมันก่อน
เฮ้ยเทะ ไข่เขียวครับ โอ้ยมันไข่ขาวสองดอก
เดี๋ยวนั่น สองดอกอยู่ข้างหลัง อูน
อ๋อ
อุ้ย
ว่าหันผมยืนหันหลังไปพุ่นเด้
ก็ให้มาเอาทั้งผีเลยก็เทื่อได้ย่างมาละกะเพิ่นก็หมุนอยู่ข่วงข่วงเนาะ
ระวังเด้อ อืมกินแม่งแข็งว่า เขียวกลุ่มเลย แม่งแข้งยังเกาะ
มันแข็งมันแข็งเลยบ่แม่นมันแข็งครับปลูกดอก
นี่ขาหนึ่ง
อิหยัง
ขาเห็ด
ไข่คาเห็ด
ดิ
เกิดสมบูรณ์สมบูรณ์ต้นนาฝน ใบใหม่ต้นน้ำมันขางใบใหม่ อื้อหือ นั่นน่ะ น่ะ นี่ มันมัน ปะทะด้วย สองคนแต่เป็น แต่เป็นแต่เป็นลบ <laughs>
อืมลบมันเป็นอย่างที่ด่าที่มันลบ
เรื่องยังสิด่า ห่วย <laughs> หาย หอมฟุ้ง ขับจอ อืม ถือว่าโชคดีอยู่เด้อพ่อพี่น้อง
สามสี่ดอกห้าดอกพุ่นครับพี่น้อง
นะ
พุ่น
โอ้ยนั่นน่ะ
เต็มพ่นอยู่บางร้อยสี่สิบดอก
โอ้ย มันจะได้เสียไปเบิดกันว่าร้อยสี่สิบดอก
หลายยัง
เอาไปเบิดคือเก่าเลยคันแม่นอันนี้ คันแม่นออกอีหลี
โอ้โห ยอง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 ใส่สิถุงไปสิ
เสียวมีดนำมีดกินไปแล้ว หน่อยหนึ่ง ก็เลยเสียว ฝนมีดสุมือสุมือ ได้ร้อยสี่สิบ นี่มันบ่นี่ เอ้ย เอ้ยหอมดิ พ่อแม่พี่น้องเลย อืม อืม
อืมเปิดซื่อๆว่ามันยัง
เรื่องเดียวกันเลย
ดอกงามๆพี่น้อง แข็งด้วยนี่จังสิ อืมพี่ละ
มา คิดว่าย่างคือทัวอยู่แหละหมานกับพี่น้องหมานจนหล่น มันมาแต่หมู่วานจังบาวิดบอกอะไม่หาบ อืมหมานบ่คิดบ่ฝัน
อืมก็
ว่าสิยังเหลืออยู่
ต้องเลือกล่ะสิเอาอันใดอันหนึ่ง
อืม มันเมื่อยคันแม่นอันนี้ก็จักสิมีแห้งไป
อืมบ่ค่อยเมื่อยมันบ่เมื่อยเดะมื้อวานเพราะว่า
หากบบ่
มันได้หม้องเดียว มื้อนี้ก็สิไปพู้นล่ะ
กบ กบนะ
มื้อสิไปต่อกบนั่นล่ะครับ
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะเอ่อช่วงท้ายปีมันหมาน อ้าย
อืม
ถ่ายรูปให้ข่อยแน่ ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง สวัส
ตายังเบิดหาเห็ดอยู่
สวัสดีครับ